สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Windows 11 นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าของ Windows 11 นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็คือเวลาเราพิมพ์งานใช่ไหมครับ พิมพ์งานอย่างเงี้ยครับ ปกติเนี่ยเราก็จะถนัดเปลี่ยนปุ่มภาษาตรงรูปตัวหนอนตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เวลากดเปลี่ยนภาษามันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาษาไทย เห็นไหมครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับ หรือการเปลี่ยนภาษาตรงรูปนะครับ ตัวหนอนตรงนี้นะครับผม เพราะบางคนถนัดตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะแนะนำการตั้งค่านะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็น Windows 11 นะครับผม ให้เรานะครับ คลิกตรงรูป Start Menu ขึ้นมานะครับ นะครับ มันจะมีรูปเฟืองการตั้งค่าแบบนี้นะครับผม ให้เราคลิกไปครับ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เวลาและภาษาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้จำสัญลักษณ์นะ เพราะบางคนเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่นะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ภาษาและภูมิภาคนะครับ นี่นะครับ คลิกครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ การพิมพ์นะครับผม ที่มันเป็นเหมือนรูปคีย์บอร์ดนี่นะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับผม ให้มาตั้งค่าตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปเฟืองนะครับ มันจะเขียนว่าการตั้งค่าแป้นพิมพ์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จำรูปสัญลักษณ์รูปเฟืองไว้นะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือกตัวล่างนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ เขียนว่าแป้นลัดภาษาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ คลิกครับ จากนั้นจะเด้งมาอยู่หน้านี้นะครับผม ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือถ้าภาษาอังกฤษก็ change นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกครับ จากนั้นนะครับ ให้เราติ๊กนะครับ อันแรกนะครับ ติ๊กข้างล่างนะครับ อันที่สองติ๊กตัวบนนะครับผม กดโอเคครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นกดปิดหน้านี้ไปเลยครับ มาดูใน Word นะครับ คราวนี้ดูนะครับ ดูผมจะพิมพ์นะ นี่นะครับ จากนั้นผมจะกดเปลี่ยนภาษานะครับ ตรงรูปตัวหนอนดูมุมล่างนะครับ เห็นไหมครับ กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่นะครับ ดูเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าเปลี่ยนภาษาง่ายๆนะครับสำหรับ Windows 11 นะครับผม ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ